สวัสดีค่ะ Himawari จาก channel Hoshimura Himawari นะคะ ในคลิปนี้เราจะมาทำการคำนวณหา network ID นะคะจาก IP address กันค่ะ ในตอนที่แล้วมานะคะ ตัวโจทย์นะคะจะมีการกำหนดตัว network ID เริ่มต้นมาให้ใน subnet แรกนะคะ เพื่อแบบง่ายต่อการเรียนรู้แล้วก็การคำนวณนะคะ ใช่แต่ว่าถ้าโจทย์ไม่ได้ให้ตัว network ID มา เราจะทำยังไงกัน ก่อนอื่นเลยเรามาทบทวนกันสักเล็กน้อยนะคะว่า เราได้เรียนรู้อะไรกันมาแล้วบ้างนะคะก็ นิดนึงนะคะทบทวนกันนิดนึง ใน ipv4 นะคะ เราก็จะมีโครงสร้างหน้าตาประมาณนี้ค่ะ ก็คือเป็นเลขฐาน 10 นะคะจำนวน 4 ชุดนะคะ ชุดที่ 1 ชุดที่ 2 ชุดที่ 3 ชุดที่ 4 นะคะ ซึ่งในแต่ละชุดเนี่ย มันก็จะมีจำนวนบิตทั้งหมด 8 บิตนะคะในประมาณนี้ 8 บิตนะแล้วก็จะประกอบไปด้วย 2 ส่วนหลักๆนะคะ ได้แก่ตัว network ID นะคะ แล้วก็ host ID ค่ะ ซึ่ง network ID เนี่ย มันจะเอาไว้ระบุวงของ network นะคะว่า IP เนี่ยมันอยู่วงไหนของ network นะคะ ส่วนตัว host ID ก็เอาไว้ระบุตัวตนของ device ที่มาเกาะ network ในวงนั้นๆนะคะ การที่เราจะรู้ว่าส่วนไหนของ IP นะคะเป็น network หรือว่าเป็น host bit ได้นั้นนะคะ เราก็ต้องทำการแปลง subnet ออกมาเป็นบิตก่อน ซึ่งในตัวอย่างตรงนี้นะคะจะเป็น IP ใน class C ใช่ไหมเราก็ต้องใช้ subnet ของ class C นะคะในการแปลงออกมา ก็จะเห็นว่า มีบิตที่เป็น 1 กับบิตที่เป็น 0 ใช่ไหมคะของตัว subnet อ่ะดูง่ายๆเลยนะคะว่าบิตไหนที่เป็น 1 เนี่ยนะคะ จะเป็น network bit เสมอ แล้วก็บิตไหนที่เป็น 0 มันก็จะเป็น host bit เสมอเลยเราก็จะเห็นว่าอ่ะมี network bit อยู่ทั้งหมด 3 ชุดใช่ไหมอ่ะชุดที่ 1 ชุดที่ 2 ชุดที่ 3 แล้วชุดที่ 4 เนี่ย ชุดที่ 4 จะเป็น host bit นะคะอ่ะก็จะตรงตามนี้เลยเห็นไหมเป็นในส่วนของ host แล้วก็ 3 ตัวแรกเป็นส่วนของ network นะคะ 3 ชุดแรกจะเป็นของ network เห็นปะก็จะเห็นว่าเลข 192.168 เนี่ย สีม่วงนะคะจะเป็น network ID อ่ะเป็น network วงที่ 1 นะคะ ส่วนตัวจุดหนึ่งที่เป็นสีแดงนะคะ จะเป็นเลขของตัว host ID ตัวแรกที่มาเกาะใน network วงนี้นะคะ ซึ่งส่วนใหญ่เนี่ยไอตัวจุดหนึ่งนะคะ หรือว่า IP ตัวถัดจาก network ID นะคะ จะเป็น default gateway ส่วนใหญ่จะถูกจ่ายให้กับตัว default gateway นะคะ ต่อมานะคะ ต่อมาจะเป็นในส่วนของ class นะคะ class ของ ipv4 ซึ่งทั้งหมดเนี่ย ก็จะมี 5 คลาสนะคะ ในกรณีที่เป็น public IP นะคะ แต่ถ้า แต่ถ้าเป็น private IP เนี่ย ก็จะเหลือแค่ 3 คลาสนะคะ ก็คือถ้าเป็น public ก็จะมีตั้งแต่ A ถึง E เลยนะคะ แต่ถ้าเป็น private เนี่ย ก็จะเหลือแค่ A ถึง C class เท่านั้นเอง อันนี้ก็จะเป็นหน้าตาของ class A นะคะว่าเนี่ย class A เราจะมี network ได้ทั้งหมด 256 network นะคะ คำนวณได้จากตัว network bit ที่เหลืออยู่ตรงนี้ ส่วนตัว host bit ของ class A ก็จะมีทั้งหมด2ยกกำลัง 24 host นะคะ ที่สามารถมีได้ เท่าไหร่ก็ไปดูกันเองนะคะ ขออนุญาตไม่พูดแล้วกัน เดี๋ยวเรามาที่ตัวอย่างแล้วเนาะ เดี๋ยวเรากลับมาที่โจทย์คำถามหลักของเรานะคะ คือ ถ้าโจทย์ให้แต่ IP มานะคะ ที่เป็น host ID อะกับ subnet มานะคะ เราจะคำนวณหา network ID ยังไงนะคะ วิธีการคำนวณนะคะ วิธีการคำนวณก็ไม่มีอะไรมากนะคะ ง่ายๆ ง่าย ๆนะคะ ก็คือเราจะเอามา and กันนั่นเองนะคะ เอา IP มา and กับ subnet นะคะ โดยที่เราต้องแปลงนะคะ แปลงไปเป็นบิตก่อน เราต้องแปลง IP ที่เขาให้มาเนี่ย แล้วก็ subnet ที่เขาให้มานะคะ ก็คือ IP ตัวเนี้ย 192.168.69.10 เนี่ย กับตัว subnet นะคะ 255.255.25.0 เนี่ย ไปเป็น binary ก่อน ไปเป็นบิตนะคะ พอแปลงเป็นบิตเสร็จแล้วนะคะ แล้วก็มาทำการ and กันนะคะ and กันนั่นเอง ก็คือการทำ bitwise นั่นแหละทำใช้ bitwise มา and กัน ก็คือเอา binary อะเลข binary เลขบิตของแต่ละหลักนะคะ มาทำการ and กัน เคย and กันอยู่แล้วเนาะ วิชาคณิตศาสตร์ ตอนเรียนเรื่องตรรกศาสตร์ จริงและจริงเป็นจริงจำได้นะคะ ใช่ไหมทางนี้ก็เหมือนกันค่ะ ก็1 and 1 ก็ได้ 1 คิดซะว่า 1 คือจริง 0 คือ false นะคะ ประมาณนี้เป็นหลักการของทางไฟฟ้า ในเมื่อเราแปลงเสร็จแล้วใช่ไหมก็แปลง IP มาเป็น binary เสร็จปุ๊บ แปลง subnet มาเป็น binary เสร็จปุ๊บ ก็เอาแต่ละหลักนะคะมาทำการ and กัน0 and 0 ก็ได้ 0 นะคะ เท็จและเท็จก็ได้เท็จจริงปะอ่ะ นี้จริงและเท็จก็ได้เท็จ1 and 0 ก็ได้ 0 เอาง่ายๆนะคะ ถ้า and เนี่ย and นะคะ ถ้ามันไม่เหมือนกัน มันจะไม่ได้เลขเดียวกัน 1 and 1 ก็ได้ 1 1 and 0 ได้ 0 0 and 0 ได้ 0 นะคะ นี่ก็ประมาณนี้0 and 0 ก็ได้ 0 1 and 0 ก็ได้ 0 นะคะ แต่ถ้าแบบเป็น1 and 1เนี่ยก็จะได้ 1 ถูกปะอ่ะก็ได้เรียงกันมา ไป and กันมาให้เรียบร้อยปุ๊บ เราก็จะได้ network address นะคะ ได้ network address โผล่มา คือใน subnet mask เนี่ยมันเป็น 1 อยู่แล้วเห็นปะเป็นบิต1ทั้งหมดเลย ถูกปะมันเป็นบิต1ทั้งหมดเลยในของ subnet mask นะคะ 8 ตัว เวลาเรามา and กับ IP เนี่ย ยังไงยังไงมันก็ต้องได้ตัวเดิมถูกปะอ่ะ ฉะนั้นถ้าเราเห็น 25 25 25 อย่างเงี้ย เราก็โยกมาได้เลยค่ะ โยก 192.168.96 เนี่ย ลงมาข้างล่างได้เลยนะคะ โยกลงมาได้เลย เพราะว่าอะไร เพราะว่า and อะไรมันก็เหมือนเดิม เนี่ย มันเป็น1หมดเลย and ยังไงมันก็ต้องได้ตัวเดิมถูกไหมนะคะ กลับกันนะคะ ตัวสุดท้ายเนี่ย and ปุ๊บ มันเป็น0ใช่ไหม มันเป็น0เนี่ย ถ้า and ยังไง and ให้ตายยังไงอะคะ มันก็ได้0แต่ทางนี้ทางนั้นก็อย่าลืมดู ถ้ามันไม่ใช่0ตรงนี้นะคะ ถ้าแบบเป็นแบบ128อย่างเงี้ย มันก็อาจจะโยกลงมาเลยไม่ได้นะคะ ก็ต้องดูด้วย ต้องดูดีๆนะคะ แต่ในกรณีนี้มันเป็น slash 24นะคะ ซึ่งตรงนี้มันเป็น0อยู่แล้วนะคะ เป็น0ทั้งหมด 8 ตัวเลย ไม่ว่าจะ and ยังไงมันก็ต้องได้0นะ ประมาณนี้อ่ะเดี๋ยวให้ดูง่ายๆนะคะ นี่ก็เรียงตามหลักเลย เห็นปะก้อนนี้ and กับก้อนนี้ ก็ได้0อ่ะ นี่ได้0อันนี้ก็1 and 0ก็ได้0 0 and 0ได้0 1 and 0ได้0ข้างหน้าเป็น0อยู่แล้วก็ใส่0ไปเลย อ่ะ ในชุดต่อมานะคะ ชุดที่2ใช่ไหมไอชุดที่3ใช่ไหม1 and 1ก็ได้1 0 and 1ก็ได้0 1 and 1ก็ได้1นะคะ แล้วก็0 and 1ก็ได้0เห็นปะแล้วก็ไล่มาเรื่อยๆค่ะ เราก็จะได้ network address นะคะ ที่เป็น binary ออกมาละ เสร็จแล้วเราก็ทำการแปลงกลับไปเป็นเลขฐาน 10 เราก็จะได้ network ID ออกมานั่นเองค่ะ ทีนี้พอเรารู้ว่า network ID คืออะไรแล้วใช่ไหมคือกรณีนี้ network ID คืออะไร network ID คือ 192.168.69.0 ใช่ไหมคะ ในเมื่อเรารู้แล้วเนี่ย เราก็สามารถที่จะหา broadcast id ได้ละ หา host ID range ได้ละ เพราะว่าอะไร เพราะว่าเรารู้ subnet แล้วใช่ไหมคะ subnet ก็คือเป็น slash 24 ใช่ไหมคะ เป็น 25.25.25.0 พอแปลงเป็น binary เนี่ย เราก็จะเห็นว่า network bit มีทั้งหมดเท่าไหร่ network bit เนี่ย ก็จะมีทั้งหมดกี่บิต 24 บิตนะคะ มี network bit ทั้งหมด 24 บิต borrow bit มีไหม borrow bit ไม่มี เราจะหา แล้วเราจะหาnumber of subnet ยังไง ในเมื่อมันไม่มี borrow bit ก็เป็น2ยกกำลัง0ไง ถูกปะมันไม่มี borrow bit ที่ยืมมา ก็เป็น2ยกกำลัง0 2ยกกำลัง0ได้ 1 นะคะ ก็หมายความว่า IP ชุดนี้เราจะมี subnet ได้ทั้งหมด 1 subnet เท่านั้น แล้วเราจะหา host per subnet ยังไงล่ะ ก็เข้าสู่เหมือนเดิมเลย 2 ยกกำลัง x ลบ2นะคะ x คืออะไร x คือตัวเลขที่เป็น0นะคะ มีทั้งหมดกี่ตัว 8 ตัวนะคะ เป็น 2 ยกกำลัง 8 เป็น 256 ใช่ไหมลบ 2 เป็น 254 ก็จะมีทั้งหมด 254 host ที่สามารถใช้ได้นะคะ ก็ตั้งแต่จุด1จนถึงจุด254อ่ะ เพราะว่าอะไร เพราะว่า network id ของเราเป็นจุด0ถูกปะตัวต่อมาก็คือจุด1บวกไปถึง 254 ก็เป็น 1 ถึง 254 นะคะ ตัว host ID range แล้วตัว broadcast ล่ะ broadcast ใช่ไหม broadcast ก็บวกจากตัว broadcast นะคะ ก็บวกจากตัว IP ที่ใช้ได้จุดสุดท้ายเป็นเท่าไหร่254 ใช่ไหมบวก 1 ก็เป็น 255 นะคะ ใช่ ประมาณนี้นะคะ เราก็จะได้คำนวณตัว answer ทั้งหมดออกมานะคะว่ามี network id เป็นเท่าไหร่นะคะ มี number of subnet เป็นเท่าไหร่ มี host number of host เป็นเท่าไหร่นะคะ IP range แล้วก็ broadcast id เป็นอะไรนะคะแล้วก็คำนวณหาได้เสร็จเรียบร้อย จบกันไปแล้วนะคะสำหรับการคำนวณ network id จากเลข ip address นะคะ ใน part หน้านะคะจะเป็นอะไรก็ฝากติดตามกันได้นะคะ แต่คิดว่าก็น่าจะเริ่มขึ้นเรื่องของตัว CIDR หรือว่าไม่ก็จะเป็น VLSM กันแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้หิมะจังก็ขอขอบคุณทุกท่านนะคะ ท่านผู้ชมทุกท่านที่เข้ามารับฟังรับชมกันค่ะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย